กดติดตามช่อง The Star เก้าห้าสี่ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลขอต้อนรับสู่ The Star เก้าห้าสี่ Channel เปิดดวงกับหมอดาวนะคะ วันนี้หมอดาวจะมาเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะคะ เป็นเดือนเกิดของ ชาวตุลหลายๆคนเลยนะคะ มีดาวใหญ่ย้ายต้นเดือนตุลาเลยนะคะ คือดาวพฤหัสย้ายเข้าสู่ ราศีกรกฎนะคะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแล้วก็เป็นอุด ด้วยนะคะ ส่งผลพลังงานโดยภาพรวมเกี่ยวข้องกับทางด้านโชคลาภ ความมีเสน่ห์เมตตามหานิยมนะคะ รวมถึงการขยับขยายตัว ในเรื่องของการงานในเรื่องของธุรกิจเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนในทุกๆราศีเช่นเดียวกันนะคะ ภาพรวมของชาวราศี ตุลในเดือนตุลาคมในเดือนเกิดที่ดาวพฤหัส โยกย้ายแล้วส่งผลต่อชีวิตคุณนะคะ การงานของคุณโดดเด่นสุดๆเลย ในเดือนนี้นะคะ ผู้ใหญ่เมตตามากๆ มีเกณฑ์ได้ปรับเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือใครตกงานอยู่ได้งานใหม่ที่มั่นคงมากยิ่งขึ้น นะคะ เริ่มมีโปรเจกต์ที่คนรอบข้างให้การยอมรับคุณมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่งผลดีอยู่แล้วนะคะ เพราะดาวพฤหัสเป็นดาวครูบาอาจารย์นะคะ เป็นดาวที่ให้ความสว่างไสว เป็นดาวที่ให้พลังงานทางด้านบวกแก่ทุกๆราศี นั่นเองนะคะ อันนั้นเป็นมุมมองทางด้านดวงดาวนะคะ วันนี้ หมอดาวจะใช้ไพ่ยิปซีในการเปิดดวงชะตาให้กับชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนะคะ การอ่านดวงแบบนี้เป็นการอ่านแบบภาพรวม ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ขอให้ชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลรับแต่พลังงานด้านดีรับพลังงานด้านบวกกัน นะคะ สำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคล คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ ไอ ดี ตามรายละเอียดที่ขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการสนับสนุนช่อง คุณสามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะ หรือเข้าไปดูนะรายละเอียดใน Description ข้างล่างนี้ ในการที่จะสนับสนุนช่องได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือสมัครเป็นสมาชิก สนับสนุนหมอดาวด้วยก็ได้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณล่วงหน้าเลยทีเดียวนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวราศีตุลชาวลัคนาตุลทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้ครูบาอาจารย์ของทุกท่านได้ช่วยเปิดทางให้หมอดาวได้เปิดไพ่ดวงชะตาของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคมนี้ได้อย่างแม่นยำด้วยเถอะค่ะ สาธุสาธุสาธุ เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีตุลนะคะว่า การงานการเงินความรักนะคะ ผู้ใหญ่ การเดินทางของคุณเป็นยังไงในเดือนนี้ อันนี้คือภาพรวมนะคะ ภาพรวมของชาวราศีตุลในเดือนตุลาคม ตัวตนของคุณคุณได้ไพ่ The Oh The Empress นั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ คุณได้ไพ่ The Empress เลยนะคะ ตุลหลายๆคนค่อนข้างเพียบพร้อมมากๆนะคะ เพียบพร้อมทั้งรูปสมบัติคุณสมบัติมีความอุดมสมบูรณ์มีเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งเลยทีเดียว หรือคุณเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการนะคะ เป็นระดับผู้บริหาร เป็นระดับ ซี อี โอ เป็น Senior นะ The Empress เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความอ่อนโยนนะคะ มีความโอบอ้อมอารี เป็นคนใจดี เป็นคนที่ชอบช่วยเหลือนะคะ เป็นแม่ที่ดีของลูก เป็นภรรยา เป็นสามีที่ดีของคู่ครองคนรัก อืม นะคะ รวมถึง The Empress เนี่ย ถ้าคุณเป็นคนโสดนะ ในเดือนนี้คุณจะเนื้อหอมมากๆ มีแต่คนมารุมจีบคุณ มีแต่คนอยากจะได้คุณไปครอบครองนะคะ ชาวราศีตุลถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ จะมีคนมาใส่ใจคุณ จะมีคนมาอยากที่จะได้คุณ เออ เป็นแฟน อยากได้คุณเป็นภรรยานะคะ หรือถ้าชาวตุลคุณเป็นผู้ชาย คุณจะเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะ นะคะ ในเดือนนี้คุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริม support กับเพศตรงข้ามนะคะ หรือคุณเนี่ยอาจจะได้รับการสนับสนุนจากเจ้านายผู้หญิง หรือเป็นที่รักของคุณแม่มากๆ นั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลนะ The Empress ขึ้นที่ตัวตนเลยนะ ไพ่ใบนี้คือมหาราณีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อม เป็นคนที่มีรสนิยม เป็นคนแต่งตัวดี วางตัวดี พูดจาดี บุคลิกหน้าตาดี นะ คุณอาจจะไม่ได้สวยมากหรือว่าอาจจะไม่ได้หล่อมากอะไรมาก แต่คุณเนี่ยค่อนข้างที่จะ perfect เลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่เพียบพร้อมนะ หรือชาวตุลหลายๆคนอาจจะอยู่ในสายงานที่เกี่ยวข้องกับงานเกษตรกรรมก็ได้ นะคะ ทำเกษตร ทำสวน ทำ เอ่อ ทำไร่ เออ บางคนอาจจะมีสวนผลไม้ มีสวนทุเรียน เออ หรือว่ามีสวนมะม่วง เออ หรือปลูกข้าว หรือทำการเกษตรกรรมอะไรต่างๆเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ขึ้นเลยทีเดียวนะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาที่ตัวตนคุณนะคะ หยิบจับอะไรก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทองนั่นเองนะ The Empress เนี่ย การเงินคุณเป็นยังไง การเงินชาวราศีตุล การเงินเนี่ยคุณอาจจะรอเงินอะไรบางอย่าง นะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นระยะเวลารอคอย ถามว่ามีโอกาสได้เงินนั้นไหม มี แต่เงินนั้นน่ะอาจจะต้องใช้ระยะเวลารอคอย อาจจะมีการวางบิล อาจจะเป็นการขอเครดิตในเรื่องของการเงิน นะคะ คุณอาจจะต้องวางแผนในเรื่องของเงินดีๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเงินน่ะอาจจะมีการจ่ายล่าช้า นะคะ เงินคาดหวังได้แต่ต้องรอ นั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลช่วงนี้ใช้จ่ายต้องมีความระมัดระวังแล้วก็ต้องวางแผนในเรื่องของเงินนิดนึงนะคะ แฮงแมนมา แฮงแมนมาในตำแหน่งเงินเนี่ยก็คืออาจจะ ชะลอการจ่ายนะคะ หรือมีอะไรที่ยังไม่เร่งรีบอย่าเพิ่งซื้อนะคะ ให้รอไปก่อนอะไรไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้จ่ายอะไรจนมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเงินคุณก็ยังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่จะต้องรอคอยอยู่นะคะ มาในตำแหน่งการงานนะคะ ชาวราศีตุลคุณได้ไพ่ Seven of Cups นะคะ งานเยอะนะ ชาวราศีตุลนะคะ เป็นไปตามแบบดวงดาวเลย งานเยอะเนื้อหอมมากๆนะ ชาวราศีตุลในช่วงนี้งานเยอะเนื้อหอม หรือคุณมีโปรเจกต์งานอะไรเยอะแยะมากมายเลยในช่วงนี้นะคะ มันจะผุดออกมา มันจะคิดได้ไอเดีย เลิศบรรเจิด นะคะ งานก็จะมีเข้ามาหลากหลายเลย นะคะ แต่ขอให้คุณลงมือทำนะ Seven of Cups เนี่ย คือบางครั้งคุณอาจจะคิดมีไอเดียเยอะแยะมากมายว่าจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ หรือมีได้รับการติดต่องานเข้ามาเยอะแยะมากมาย แต่ก็ต้องลงมือทำต้องคิดจริงจังด้วยไอเดียมาแล้ว นะคะ ช่วงเวลาเปิดแล้วรวมถึงมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากเลยนะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณจะเนื้อหอมมากๆนะคะ หลายๆบริษัทอาจจะแบบว่าสนใจไอเดียของคุณเปิดรับในเรื่องของ ความที่ความคิดของคุณในเรื่องของการนำเสนองานของคุณนะคะ ชาวราศีตุลใครตกงานได้งานนะ นะคะ หรืออาจจะแบบว่ามีหลายๆที่เรียกมาพร้อมๆกัน คุณอาจจะแบบ เลือกไม่ถูกตัดสินใจไม่ถูกนะคะ Seven of Cups เนี่ยนะคะ คนที่อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับงานสร้างสรรค์งานจินตนาการร้านรวงต่างๆ เสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเนี่ยขายดิบขายดีนะ นะคะ มีคนสนใจเยอะ มีลูกค้าเยอะมากยิ่งขึ้น นะคะ คุณอาจจะทำไม่ทันก็ได้นะ ชาวราศีตุลนะคะ มีแต่คนให้การสนับสนุนคุณนะ Seven of Cups เนี่ย นะคะ เรามาดูในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งความรักมั่ง คู่ครอง คนรัก เออ คู่สัญญา ชาวราศี ชาวราศีตุล โอ้โห คุณเนี่ยมีโชคลาภจากคู่ครองคนรักให้โชคนะ ราชินีเหรียญมาเลย คู่ครองคนรักให้โชค อาจจะได้เงินได้ทองจากคู่ครองคนรักสนับสนุนส่งเสริม เออ นะคะ เหมือนเขาได้เงินมา เขาก็มา เอ่อ เกื้อกูลคุณนะคะ เออ มาช่วยเหลือคุณนะคะ คนที่เป็นคนโสดคุณจะพบเจอคู่ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเพอร์เฟกต์ นะคะ เป็นคนหาเงินหาทองเก่ง เขาเป็นคนหาเงินหาทองเก่ง เป็นคนดูดี เป็นคนออกทางมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ เป็นคนหาเงินหาทองเก่งมากๆ คุณอาจจะมีโชคลาภจากคู่ครองคนรักให้โชคได้ หรือว่าเขายื่นมือมาช่วยสนับสนุน support คุณก็ได้นะคะ ชาวราศีตุลนะ คู่ครองคุณได้ราชินีเหรียญนะคะ ค่อนข้างที่จะดูดีแล้วก็เหมาะสมกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของคู่สัญญามีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้น มีการได้เงินได้ทองหรือว่าคาดหวังในเรื่องของเงินทอง จากคู่สัญญาได้นะคะ หรือว่าโปรเจกต์ที่ได้เซ็นเนี่ยมันเป็นเงินก้อนใหญ่ มันเป็น big project มันเป็นงานใหญ่ นะ คุณจะมีเงินเข้ามานะคะ แต่เป็น big project งานใหญ่นั่นแหละ มันใช้เวลา นะคะ ก็คือเงินที่รอมันเงินที่คาดหวังมันต้องรอนะคะ ก็ตรงกับในในไพ่ใบที่สองของ Hangman นั่นเองนะคะ คุณมีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ แต่มันอาจจะไม่ใช่ว่าได้เดือนนี้ไง นะคะ ได้เซ็นสัญญา เงินอาจจะไปได้อีกในเดือนหน้าหรือ สี่สิบห้า วัน เออ หรือว่ามี credit term อะไรที่มากกว่านั้นก็ได้นะคะ ได้พบเจอคู่สัญญาดีนะคะ คู่สัญญาคู่หุ้นส่วนคู่ปฏิสัมพันธ์ดีรวมถึงมีโชคมีลาภจากคู่ครองคนรักแล้วก็เจ้านายสนับสนุนส่งเสริมให้โชคให้ลาภคุณด้วยนะคะ ชาว ราศีตุลนะ คุณเป็นดวงนารีอุปถัมภ์นะคะ อืม ยิ่งเจ้านายที่เป็นผู้หญิงยิ่งดีนะ นะคะ อ่ะ เรามาดูสุขภาพร่างกายของคุณเป็นยังไง สุขภาพร่างกายของคุณนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะกังวลจนมากเกินไป นะคะ คุณอาจจะกังวลจนมากเกินไป คุณอาจจะคิดว่าคุณแบบ ขาดความรัก หรือว่าคุณคิดว่าคุณแบบ อ่า เพอร์เฟกต์ไม่พอ อาจจะต้องแบบเติมนั่นเติมนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวราศีตุลอาจจะเจอในเรื่องของ ความคิดมากกังวลจนมากเกินไปนั่นเองนะคะ หรือบางคนเครียดในเรื่องของการเงินก็ได้ เครียดในเรื่องของการเงินมันเลยทำให้สุขภาพร่างกายแย่ นะคะ ชาวราศีตุลคุณกังวลจนมากเกินไป หรือคุณเนี่ยอาจจะคิดถึงอดีตเก่าๆมากจนเกินไปจนทำให้คุณแบบว่า เหนื่อยหน่าย นะคะ ทำให้คุณแบบอารมณ์เหวี่ยงนะคะ หรือว่าฮอร์โมนตก อืม นะคะ เครียดจนมากเกินไป กังวลจนมากเกินไปนะคะ อาจจะกังวลในเรื่องของเงินก็ได้ นะคะ เลยทำให้เครียดไปใหญ่เลยนะ ชาวราศีตุลนะคะ อย่ากังวลมากเกินไปนะ คุณมีเงินที่รอคอยอยู่นะคะ คาดหวังอยู่แล้วก็มีแนวโน้มที่จะได้ด้วยนะ ตำแหน่งสุดท้ายนะคะ ในตำแหน่งในเรื่องของการเดินทาง โอ้โห ชาวราศีตุล เดินทางแล้วดีนะคะ คุณมีเกณฑ์เดินทาง เดินทางแล้วได้โชคได้ลาภนะคะ เดินทางแล้วประสบความสำเร็จ เดินทางแล้วขายดิบขายดีนะคะ Ace Pentacle คือหมายความว่าคุณจะมีโชคลาภจากการเดินทาง มีโชคลาภจากทางไกล ยิ่งเดินทางแล้วก็ทำให้คุณแบบมีเงินมีทองงอกเงยขึ้นมานะคะ มีโชคลาภจากการเดินทางแล้วเดินทางในช่วงเดือนตุลานี้ดีด้วยนะคะ คุณอาจจะพบเจอคู่ครองคนรักจากการเดินทางก็ได้นะคะ พบเจอคนที่ดี พบเจอคนที่ใช่ ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ใครที่รอในเรื่องของการตอบรับเอกสารวีซ่าสัญญาทางไกลอะไรต่างๆนะคะ มีเกณฑ์ได้ผ่านวีซ่าด้วยนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้นด้วย รวมถึงชาวราศีตุลหลายๆคน ถ้าคุณไปทำงานต่างประเทศ ทำงานทางไกลแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ สามารถที่จะร่ำรวยตั้งตัวได้ เออ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้ นะคะ ชาวราศีตุลในเดือนนี้ก็ถือว่า เป็นเดือนที่ดี เป็นเดือนที่ดีของคุณในเดือนเกิดนะคะ คุณมีเกณฑ์มีโชคมีลาภทางไกลนะ ใครที่เดินทางไกลสามารถที่จะเสี่ยงโชคนะคะ จากการที่เราไปที่นั่นที่นี่ไปซื้อลอตเตอรี่ในสถานที่ที่คุณไม่เคยซื้อ หรือว่ามีคนจรมาขายคุณก็สามารถที่จะซื้อลงทุนเสี่ยงโชคได้ มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ได้นั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ